หลังจากที่เราได้ทำการไป ตรวจนะครับในพื้นที่ของเรือดูดทรายเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หากลับแล้วนะครับผม นะก็ได้ดูเรื่องนะครับนะสำหรับการฉีดโฟมครั้งนี้นะไม่เกิน 2-3 วันนะครับสำหรับงานนี้ ก็เสร็จได้แน่นอนครับเพราะว่าไม่รั่วเยอะนะครับมีส่วนร่วมเพียงแค่ในจุด2ฝั่ง ฝั่งละ 8 เมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วพบกันนะครับสำหรับการ ฉีดโฟมเรือดูดทรายที่อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาครับ
ธนปองให้บริการมั่นใจ บริษัทธนปองทุกอย่างที่ใช้ ทุ่นลอยน้ำต้องสบายใจ แค่ลอยน้ำเทคโนโลยีก้าวไปหยิบมองแต่ไทยไม่ต้องรอใคร ต้องการแพลอยให้คำปรึกษา ทุนลอยน้ำราคาดีทุกครา บริการไวทันใจทั่วหน้า เฮียบอมจะไทยไม่ต้องรอไกลต้องการแพลอยให้คำปรึกษา ทุนลอยน้ำราคาดีทุกครา บริการไวทันใจทั่วหน้า